สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ วันนี้เนาะแอดก็มีแนวทางลาวสามัคคีมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะลาวสามัคคีน่าจะออกทุกวันนะคะ เนาะเดี๋ยวแอดจะลงให้ทุกวันละกันเนาะถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ออกก็ใช้ ผลของนะคะ วันที่แอดให้ไปนะคะ ไปใช้ในวันถัดไปได้เช่นกันนะคะ ก็วันนี้วันเมื่อวานนี้นะคะแอดก็ให้วันที่ผิดนะผิดไปนะคะเพื่อนๆจ๋าวันที่ยี่สิบแปดแต่แอดให้เป็นเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ดูวันที่ผิดเนาะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปผลวันที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นวันที่ยี่สิบแปดนะขอแก้ <laughs> ขอแก้เป็นยี่สิบแปดนะคะ ดูวันที่ผิดค่ะเพื่อนๆจ๋าสับสนนิดนึงนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ ว่ามีตัวเข้าตัวหลุดบ้างหรือเปล่าเนาะ สามตัวบนเนาะเพื่อนๆจ๋าสามตัวบนนะคะศูนย์ เก้าหนึ่งอืมเพื่อนๆจ๋ามาทั้งสามตัวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มาทั้งสามตัวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหยิบหยิบยกไปใช้เป็นแนวทางกันบ้างหรือเปล่าศูนย์นะคะ หนึ่งและเก้านะคะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะ เข้าที่ศูนย์เนาะเพื่อนๆจ๋า ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะ ตัวเจาะแอดมีแปดหนึ่งเก้า เก้าสองเพื่อนจ๋าเก้าศูนย์ข้ามเก้าหนึ่งไปนะคะ ข้ามเก้าหนึ่งไปค่ะเพื่อนๆจ๋าน่าเสียดายมากๆนะคะ ตัวเจาะแอดหลุดไปนะคะ ส่วนตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดมาหมดเลยนะคะ ตัวเจาะหลุดนะแค่แต้มเดียวเองค่ะ ส่วนล่างนะคะล่างเนาะสามศูนย์นะคะ เข้าที่เด่นศูนย์นะคะ วิ่งรูดศูนย์อีกรอบนะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนตัวเจาะเข้าที่สามศูนย์ตัวเน้นนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆหยิบยกสามศูนย์ชอบสามศูนย์กันบ้างหรือเปล่าเนาะนะคะ ก็เข้าที่สามศูนย์นะคะ ตรงๆนะเพื่อนๆจ๋าแอดก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่หยิบยกนะคะ ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะ ไปใช้เป็นแนวทางเนาะเพราะว่าตัวนี้แอดเจาะหลุดไปนะคะ ข้ามไปแค่แต้มเดียวเองนะคะ เนาะทั้งๆที่มันอยู่คู่กันขนาดนี้เพื่อนๆจ๋า นั่นแหละแอดถึงบอกเสมอนะคะว่าตัวเด่นแอดน่ะส่วนมากมันจะออกเป็นรางวัลนะคะเพื่อนๆจ๋าก็เหมือนกับเลขเลขตารางกำลังวันนั่นแหละเพื่อนๆจ๋าตัวเด่นของแอดนะนะก็เหมือนกับตัวเลขตารางกำลังวันนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็สามารถใช้ตัวเด่นนี่แหละจับคู่กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแอดก็บอกในคลิปหลายคลิปนะคะ เนาะถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็ใช้จับใช้วิ่งใช้รูดได้เช่นกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะ วันนี้ยี่สิบเก้าเพื่อนๆจ๋าไม่ผิดแน่นอนนะคะยี่สิบเก้าเนาะ นะคะ ก็หวังว่าจะมาทั้งบนและล่างนะคะ ได้มีเฮกันอีกเนาะเพื่อนๆจ๋า ตัวเด่นนะคะตัวเด่นเนาะแอดใช้ปากกาผิดสีแล้วเพื่อนๆจ๋า ตัวเด่นนะคะลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบเก้านะคะ แอดไปให้ไปที่สี่ตัวเด่นนะคะมีเด่นหนึ่งเด่นสอง เด่นสี่ และเด่นเก้า เก้าจะมาอีกไหมเก้า หนึ่งจะมีไหมนะคะวิ่งรูดนะคะแอดขอฟันไปที่สองและ สี่นะคะก็ขอให้มาแล้วกันเนาะหรือจะเป็นเก้า สองนะคะ สอง เก้า เก้า สองหรือเปล่า แต่ที่เตะตาแอดมากนะคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบไม่ชอบนะคะ อยู่เฉยๆแอดก็แบบจับคู่ตัวเลขแล้วนึกขึ้นมาได้ทันทีเพื่อนๆจ๋า คู่แฝดค่ะหนึ่ง หนึ่งไม่รู้นะเพื่อนๆจะชอบไม่ชอบนะนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาไม่มานะคะ แต่มันรู้สึกเตะตาเพื่อนๆค่ะ สอง แปดนะคะ เก้า สอง หก สี่ สี่ แปด สี่ สามนะคะ ส่วนชุดกันเนาะชุดกันไปที่สอง สี่นะคะ เก้า สี่หรือจะมาเก้า สี่ สี่ เก้า สาม ห้า สาม เก้าอ่าเดี๋ยวแอดดูเน้นๆให้อีกก่อนว่ามันน่าจะมาที่ตัวไหนดี เก้า สี่ก็น่าจะนะคะเพื่อนๆจะมีแนวทางแนวโน้มนะคะเก้า สี่เนาะ นะคะเก้า สี่และ เก้า สี่นะคะมีแนวทางมีแนวโน้มว่าจะมานะคะเก้า สี่เนาะ สาม ห้า นะคะ สาม ห้าเนาะ อ่า หนึ่ง หนึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบไม่ชอบนะคะถ้าชอบก็ตามเนาะนะคะไม่รู้เหมือนกันจะมาไม่มานะคะ ถามว่ารอบนี้แอดชอบตัวไหน อืมแอดชอบสี่นะคะสี่เนาะเพื่อนๆจะจะสี่อะไรนะคะ ก็ขอให้มาแล้วกันเนาะ สี่ สามไหม นะคะ เก้า สอง เนาะกันไว้นะคะ ก็ สี่ แปดนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้นะคะก็สามารถนะคะใช้ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดไปจับกับตัวเลขที่พี่ๆเพื่อนๆชื่นชอบได้เช่นกันนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้หยิบจับตัวเลขที่จะออกรางวัลนะคะไปใช้เป็นแนวทางเนาะอย่าลืมนะคะทุกครั้งต้องไปกลับนะคะไปกลับจ้า ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ตัวเดียวกันนะคะแอดก็จะย้ำเสมอนะคะถ้าแอดเจาะเก้าแล้วจะไม่เจาะหกนะคะถ้าเจาะหกแล้วแอดจะไม่ตามเก้าอ่าแต่นี่ตามค่ะเพื่อนๆจ๋านี่หก สี่ เก้า สี่นะคะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันเนาะบางครั้งก็อาจจะสับสนนิดนึงนะคะ ถ้าชอบค่อยตามเนาะนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆจ้าสำหรับกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเด้อ หยิบจับตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางทุกครั้งนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีพบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ